สวัสดีแฟนผีแดงทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนยูสไตล์เราจะมาพบกันเป็นประจำทุกเย็นของทุกวัน กับข่าวร้อนแรงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อัปเดตสดใหม่ ให้แฟน ๆ ได้เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดสมัครสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนน้อง ๆ ทีมงาน ที่ตั้งใจหาข่าวเด็ด ๆ มานำเสนอให้แฟนผีทุกวันครับ
แมนยูมีแผนลับต่อสัญญาแม็กไกวร์แต่ยังเดินหน้าซื้อกองหลังใหม่ ส่วนลัมเมนส์ถึงขั้นได้คำชมจากเฟอร์กี้เอง วันนี้เราจะเปิดหมดทุกประเด็น แฟนผีห้ามพลาด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แมนยูสไตล์วันนี้เรามีข่าวร้อนจากรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดที่หลายคนต้องแปลกใจ เมื่อมีรายงานเผยออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเดินหน้าเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ กับปราการหลังจอมแกร่ง จอมเก๋า อย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวเรื่องการปล่อยตัวออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ แม้จะหวังรั้งตัวแม็กไกวร์ไว้ แผนการเสริมทัพเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์หน้าก็ยังคงอยู่ นี่มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่ เราไปเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ รายงานจากทีมทอล์กแหล่งข่าววงในได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจว่า บอร์ดบริหารของแมนยูให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการต่อสัญญาแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ปัจจุบันมีอายุ สามสิบสอง ปี โดยมองว่าเขาคือผู้เล่นคนสำคัญที่มีทั้งความเป็นผู้นำ สไตล์การเล่นที่ไว้ใจได้ในเกมรับ และผลงานที่ยังคงอยู่ในระดับสูง นี่คือเหตุผลที่สโมสรต้องการมอบสัญญาใหม่ให้ สัญญาปัจจุบันของแม็กไกวร์และกาเซมิโร่กำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ แมนยูมีออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปี แต่สโมสรไม่ต้องการใช้ออปชั่นนี้ เนื่องจากค่าจ้างในสัญญาปัจจุบันค่อนข้างสูง ตามรายงานของฟาบริซิโอโรมาโนและแหล่งข่าวอื่นๆ แผนการต่อสัญญาใหม่นี้มีจุดประสงค์สำคัญคือ การปรับลดโครงสร้างค่าเหนื่อย ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของสโมสรมากขึ้น หมายความว่าแมนยูต้องการเก็บผู้เล่นหลักเหล่านี้ไว้ แต่ต้องอยู่ในข้อตกลงทางการเงินที่เหมาะสมกว่าเดิม เป็นการบริหารจัดการด้านการเงินที่ชาญฉลาด นี่คือประเด็นที่สร้างความสับสนและน่าติดตามที่สุด รายงานยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังคงเดินหน้าตามแผนการซื้อเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ ในช่วงตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก ตามเดิม แต่ย้ำชัดเจนว่าการเสริมทัพครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อมาแทนที่ตำแหน่งของแฮร์รี่แม็กไกวร์ นี่อาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าแมนยูต้องการเสริมความลึกของขุมกำลังในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่างแท้จริง เพื่อรับมือกับโปรแกรมที่หนักหน่วง และการแข่งขันในหลายรายการ สโมสรมองว่าแม็กไกวร์จะยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกหลักต่อไป แต่ก็ต้องการเซนเตอร์แบ็กระดับท็อปคนใหม่ เข้ามาเป็นคู่แข่ง และยกระดับทีมให้สูงขึ้น การเคลื่อนไหวครั้งนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงให้เห็นถึงการวางแผนระยะยาวที่ชัดเจน พวกเขาไม่ได้มองแค่การเปลี่ยนแปลงในระยะสั้น แต่เป็นการผสมผสานระหว่างการรักษาเสาหลัก และการสร้างอนาคตเข้าด้วยกัน การต่อสัญญากับแม็กไกวร์ด้วยค่าเหนื่อยที่เหมาะสม จะช่วยให้สโมสรมีทั้งประสบการณ์และความเป็นผู้นำในห้องแต่งตัว ในขณะที่การเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กหน้าใหม่ จะช่วยเพิ่มความสดใหม่และคุณภาพโดยรวมของทีม คุณคิดอย่างไรกับแผนการนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การเก็บแม็กไกวร์ไว้พร้อมกับเซ็นเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ จะเป็นผลดีต่อทีมหรือไม่ และการยื่นสัญญาใหม่นี้ เป็นการแสดงความเชื่อมั่นต่อตัวเขาอย่างแท้จริง หรือแค่การจัดการเรื่องการเงิน คุณอยากเห็นเซนเตอร์แบ็กคนไหน เข้ามาเสริมทัพปีศาจแดงในปี สองพันยี่สิบหก มากที่สุด คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ
ข่าวต่อไป นาทีนี้คงไม่มีใครไม่พูดถึงผู้รักษาประตูคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังฉายแสงเจิดจรัส ภายใต้ชุดสีแดงเพลิงอย่างเซนเดอร์ลัมเมนส์มือกาวชาวเบลเยียมวัย ยี่สิบสาม ปีกำลังสร้างผลงานอันน่าประทับใจ และที่สำคัญเขาได้สร้างความประทับใจให้กับบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรไปเสียแล้ว ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ชื่อของลัมเมนส์ได้ถูกกล่าวถึงในแง่บวกอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากสื่อ แฟนบอล และกุนซือคนปัจจุบัน แต่การชื่นชมที่ทำให้เจ้าตัวถึงกับต้องยิ้มไม่หุบ คือคำพูดที่หลุดออกมาจากปากของป๋าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ตำนานผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ล่าสุดลัมเมนส์ได้เปิดเผยความรู้สึกต่อเรื่องนี้ โดยยอมรับว่าเขาเองก็แทบไม่เชื่อหูตัวเองในตอนแรกเลยทีเดียว ใช่ครับ ผมอ่านเจอจากที่ไหนสักแห่งนี่แหละ ตอนแรกผมไม่อยากจะเชื่อเลย บอกตามตรง ลัมเมนส์กล่าวด้วยรอยยิ้ม เขาคือคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสโมสรแห่งนี้ ผมเลยค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกัน แต่เอาจริง ๆ ผมรู้สึกดีมากๆ ผมไม่เคยเจอเขาเลย ดังนั้นผมรอที่จะได้โอกาสนั้น การย้ายมาของลัมเมนส์นั้นมาพร้อมกับความท้าทายครั้งใหญ่ ในฐานะผู้รักษาประตูที่ต้องเข้ามารับไม้ต่อในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญของสโมสร ทว่ามือกาววัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้กลับปรับตัวได้รวดเร็ว โดยการฝึกซ้อมที่หนักหน่วง ความมุ่งมั่น และความนิ่งเกินวัยทำให้เขาค่อยๆ ก้าวขึ้นมาเบียด และยึดตำแหน่งนายทวารมือหนึ่งของทีมชุดใหญ่ได้อย่างมั่นคง เขาแสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยม ทั้งในด้านการเซฟที่หวือหวา การอ่านเกม การตัดสินใจที่เด็ดขาด และที่สำคัญคือการเล่นบอลด้วยเท้าที่ไว้ใจได้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทีมยุคใหม่ต้องการ คำชื่นชมของเซอร์อเล็กซ์จึงเปรียบเสมือนการรับประกันคุณภาพของนักเตะรายนี้ เพราะใครๆก็รู้ว่าตำนานรายนี้ไม่ใช่คนที่จะเอ่ยปากชมใครง่าย ๆ มันเยี่ยมไปเลยที่ได้ยินคำชื่นชมจากเขา เขาคือคนที่มีประสบการณ์สูง และเป็นคนที่มีชื่อเสียงของสโมสรแห่งนี้ มันเยี่ยมมากที่ได้ฟัง ลัมเมนส์กล่าวปิดท้าย คำพูดนี้แสดงให้เห็นว่าลัมเมนส์ตระหนักดีถึงความสำคัญของคำยกย่องจากบุคคลระดับตำนาน และมันจะเป็นแรงผลักดันชั้นดี ให้เขายกระดับผลงานของตัวเองต่อไป การเข้ามาของเซนเน่ลัมเมนส์ได้จุดประกายความหวังครั้งใหม่ให้กับแฟนบอลปีศาจแดง เกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูในระยะยาว โดยฟอร์มที่คงเส้นคงวา และอายุที่ยังน้อยทำให้หลายคนเชื่อว่า เขามีศักยภาพที่จะเป็นมือหนึ่งในตำนานคนต่อไปของสโมสรได้ คำชื่นชมจากตำนานอย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าสโมสรอาจจะพบเพชรเม็ดงาม ที่พร้อมจะเจิดจรัสในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปอีกหลายปี แล้วคุณล่ะครับ แฟนๆปีศาจแดง คิดว่าเซนเน่ลัมเมนส์จะสามารถรักษาระดับฟอร์มการเล่น และก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูระดับโลก อย่างเช่นตำนานคนอื่นๆ ของสโมสรได้หรือไม่ การได้รับคำชมจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน จะส่งผลบวกต่อความมั่นใจ และแรงกดดันในการเล่นของลัมเมนส์อย่างไรบ้าง คุณเชื่อว่าเซนเน่ลัมเมนส์คือคำตอบระยะยาวสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าหรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ
ข่าวต่อไปหากพูดถึงการซื้อขายนักเตะที่ร้อนแรงที่สุดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ เชื่อว่าหลายคนมีชื่ออยู่ในใจ แต่ล่าสุด หลุยส์ซาฮา อดีตกองหน้าระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาฟันธงแอบไม่มีกั๊กแล้วครับว่า ใครคือการเซ็นสัญญาแห่งฤดูกาลจนถึงตอนนี้ และชื่อนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือไบรอัน เอมเบอโมตัวรุกคนใหม่ของทัพปีศาจแดงนั่นเอง คำถามคือ ทำไมเอมเบอโมถึงเหนือกว่าการเซ็นสัญญาของทีมลุ้นแชมป์อย่างลิเวอร์พูลหรือทีมน่าจับตามองอย่างนิวคาสเซิล เอมเบอโมย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ และใช้เวลาไม่นานในการพิสูจน์ตัวเอง ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยม ซัดไปแล้วถึง หก ประตูจากการลงสนาม สิบสาม เกมให้กับแมนยู สถิตินี้ถือว่าน่าประทับใจอย่างยิ่งสำหรับนักเตะใหม่ ที่ต้องแบกรับความคาดหวังมหาศาล แต่ที่น่าสนใจกว่าตัวเลข คือมุมมองของหลุยส์ซาฮาครับ ซาฮายอมรับว่ามีผู้เล่น สาม คนที่โดดเด่นที่สุดในการเซ็นสัญญาใหม่จนถึงตอนนี้ ได้แก่ ไบรอัน เอมเบอโมจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อูโก เอกิติเก้ แนวรุกของลิเวอร์พูลและนิก โวเทอร์มาเดอร์ กองหน้าของนิวคาสเซิล ซาฮาให้ความเห็นว่าสำหรับผมแล้ว สาม คนนี้คือที่สุด แต่ผมคิดว่าเอมเบอโมน่าจะดีที่สุดในบรรดา สาม คนนี้ นี่คือจุดสำคัญที่ทำให้เอมเบอโมได้รับการยกย่อง ซาฮาชี้ว่า บริบทของทีมคือสิ่งที่ทำให้ดีลนี้โดดเด่นกว่าใคร เอกิติเก้เล่นให้กับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นทีมแชมป์ลีกที่มีระบบลงตัวอยู่แล้ว ในขณะที่วอเทอร์มาเดอร์ย้ายมาอยู่กับนิวคาสเซิลซึ่งเป็นทีมที่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมีความมั่นคงและโมเมนตัมที่ดี เอมเบอโมย้ายมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่ทีมกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่ยากลำบากที่สุด ซาฮาเน้นย้ำว่า ผมเห็นแมนยูไนเต็ดต้องดิ้นรน และมันยากแค่ไหนสำหรับเอมเบอโม แต่เขากลับทำได้อย่างยอดเยี่ยม ยกระดับมาตรฐานของสโมสร และรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ด้วย ไม่เพียงแค่การทำประตู แต่ซาฮายังมองเห็นถึงบทบาทสำคัญของเอมเบอร์โมในการเป็นผู้นำทางให้กับทีม เขามีประสิทธิภาพสูง เขาปรับตัวเข้ากับทีมได้ดีที่สุด เขามีส่วนร่วมกับทีมอย่างมาก ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าเอมเบอร์โมไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่นที่ยิงประตูได้ แต่คือจิ๊กซอว์สำคัญที่เข้ามาเติมเต็ม และช่วยพยุงทีมที่กำลังมีปัญหาในช่วงต้นฤดูกาลได้อย่างแท้จริง ทำให้การเซ็นสัญญาครั้งนี้ คุ้มค่า และเป็นมากกว่าแค่ดีลซื้อขายนักเตะ และนั่นคือเหตุผลที่หลุยส์ซาฮา ยกให้ไบรอันเอมเบอร์โมคือดีลแห่งฤดูกาล คุณคิดว่าการกล่าวของหลุยส์ซาฮาเป็นจริงหรือไม่ การที่เอมเบอร์โมแบกรับแรงกดดันในสถานการณ์ยากลำบากของแมนยูได้ ถือเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเหนือกว่าเอกิติเก้และโวเทอร์มาเดอร์จริงหรือเปล่า นอกจาก สาม คนนี้แล้ว มีดีลไหนในพรีเมียร์ลีกที่คุณคิดว่าคือดีลแห่งฤดูกาลที่แท้จริง และเพราะอะไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลเจาะลึกแบบนี้ทุกวันกับช่องแมนยูสไตล์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ